สวัสดีครับ พบกับ Galaxy Channel นะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงปัญหาที่มักพบบ่อยในหม้อหุงข้าวไฟฟ้า โดยในคลิปนี้เราเน้นให้ความรู้ในการตรวจสอบปัญหาหม้อหุงข้าวเบื้องต้น แต่เราไม่แนะนำให้ทำการซ่อมแซมด้วยตัวเองนะครับ ถ้าหากเราไม่ใช่ช่างผู้ชำนาญการ เพราะอาจจะทำให้เป็นอันตรายต่อชีวิตและทรัพย์สินได้นะครับ ปัญหาที่มักพบบ่อยปัญหาที่1นะครับ ปัญหาหม้อหุงข้าวไฟไม่เข้า อาการของมันจะมีลักษณะดังนี้ หลังจากเราทำการเสียบปลั๊กไฟไป และทำการกดหม้อกดหุงข้าว จะไม่มีไฟใดขึ้นสิ้น โดยสาเหตุหลักมักจะมาจาก 3 สาเหตุ คือ 1. สายทองแดงภายในขาด 2. เทอร์โมฟิวส์ขาด 3. สายภายในหลุดจากจุดเชื่อมของมัน เบื้องต้นเราทำการทดสอบจากสายภายนอกก่อน โดยง่ายๆ เพียงแค่ใช้ไขควงวัดไฟเพียงแค่อันเดียว วิธีการทดสอบเราทำการเสียบปลั๊กไฟและเราใช้ไขควงวัดไฟเสียบเข้าไปที่รูของมัน สังเกตจะมีไฟ ถ้าไฟที่ไขควงยังขึ้นอยู่ แสดงว่าปลั๊กสายไฟนั้นยังไม่ขาด โดยที่ไฟจะขึ้นเพียงแค่ข้างเดียวเท่านั้น โดยในอีกรูหนึ่งจะไม่ขึ้น ในกรณีเมื่อเราทราบแล้วถ้าสายไฟเรามีปัญหา เราก็สามารถทำการ เปลี่ยนหรือว่าทำการซื้อสายไฟใหม่มาทดแทนสายไฟเก่า โดยสายไฟนั้นสามารถหาซื้อง่ายๆ ทั่วไปตามออนไลน์ได้ ไม่ว่าจะเป็น Shopee Lazada ตกสายไฟเส้นหนึ่งอยู่ราคาประมาณ 40-50 บาท แต่เน้นย้ำนะครับหม้อหุงข้าวเป็นสินค้าที่มีมก.ควบคุม เพราะฉะนั้นสายไฟสายปลั๊กไฟที่ใช้กับมันนั้น ควรจะต้องเป็นสายไฟที่มีมก.เท่านั้น สาเหตุต่อไปเทอร์โมฟิวส์ขาดเทอร์โมฟิวส์นั้นมีหน้าที่ในการควบคุมอุณหภูมิภายในหม้อไม่ให้สูงเกินไปทำให้เกิดไฟไหม้ได้ เมื่ออุณหภูมิถึงจุดที่เทอร์โมฟิวส์กำหนดไว้ ตัวฟิวส์ภายในจะเกิดการหลอมละลายทำให้เกิดการตัดวงจรไฟฟ้า ซึ่งเป็นอุปกรณ์ความปลอดภัยทั่วที่มีอยู่ในหม้อหุงข้าวทั่วไป หากเราไม่มีมิเตอร์วัดไฟอยู่ที่บ้าน เราสามารถทำการตรวจสอบเทอร์โมฟิวส์วิธีการตรวจสอบเทอร์โมฟิวส์ที่ขาดแล้ว เราทำการดึงไว้ทั้งสองข้าง และเอามือหมุนไปมา ตัวเทอร์โมฟิวส์นั้นจะสามารถขยับไปมาได้ อันนี้คือลักษณะเทอร์โมฟิวส์ที่ขาดแล้วนะครับ สาเหตุที่ 3 สายภายในหลุดจากจุดเชื่อมของมัน การแก้ไขเทอร์โมฟิวส์ขาดหรือสายไฟหลุดจากจุดเชื่อม หากเราไม่ใช่ช่าง เราไม่ควรทำการซ่อมแซมด้วยตัวเอง ควรจะหาช่างผู้ชำนาญทำการซ่อมแซมเท่านั้น เพราะหลังจากการซ่อมแซมแล้ว ยังต้องมีการตรวจสอบวัดไฟว่า มีการไฟรั่วไหม มีการเชื่อมต่ออย่างถูกต้องไหม เพื่อความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของเรา ปัญหาที่มักพบบ่อยปัญหาที่ 2 ก็คือไฟหุงไม่ติด โดยลักษณะอาการจะเป็นดังนี้ เมื่อเราทำการเสียบปลั๊กพร้อมหุง และเราทำการกดสวิตช์ ไฟหุงจะไม่ติดจะติดแค่ไฟอุ่น อันนี้คืออาการไม่ปกตินะครับ ปัญหาที่มักพบบ่อยปัญหาที่ 3 จะมีสาเหตุมาจากสาเหตุเดียว แต่มักจะมีการแสดงอาการที่แตกต่างกันไป อาการที่ 1 กดไฟหุงแล้วไฟกระพริบ อาการที่ 2 ไฟหุงติดก่อน ปัญหาไฟอุ่นไม่ติด มักจะเกิดจากปัญหาของ Contact Switch Contact Switch มีหน้าที่ในการควบคุมการเปิดปิดหม้อหุงข้าว เมื่อ เราใช้หม้อหุงข้าวเป็นระยะเวลานาน ตัวแผ่นทองแดงอาจจะทำให้เกิดการคลายตัว ถ้าเมื่อแผ่นทองแดงคลายตัวแล้วทำให้หน้า contact ไม่เกิดการไม่สัมผัสกัน พอเมื่อหน้า contact ไม่สัมผัสกัน ก็ทำให้เกิดปัญหาอาการดังกล่าว วิธีการแก้ไข เราทำการดัดแผ่นทองแดงเพื่อให้หน้า contact กลับมาสัมผัสกัน การซ่อมแซม Contact Switch นั้นหากเราไม่ใช่ช่าง ก็ไม่ควรทำการซ่อมแซมด้วยตัวเองอีกเช่นกัน ปัญหาที่มักพบบ่อยปัญหาที่ 4 คือไฟรั่ว สังเกตว่า ไขควงวัดไฟจะ มีไฟสว่างขึ้นมา ซึ่ง เป็นเพราะว่าหม้อหุงข้าวเรามีไฟรั่ว กรณีไฟรั่วนั้นสาเหตุมักจะเกิดจากสายไฟภายในเกิดการชำรุด หรือฉนวนหุ้มสายไฟ มีการฉีกขาดทำให้ตัวสายไฟในสัมผัสถูกหม้อหุงข้าวทำให้เกิดไฟรั่วออกมา เพราะฉะนั้นการใช้หม้อหุงข้าวหรือเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆ ควรใช้ด้วยความระมัดระวัง หม้อที่จะทำการหุงข้าวนั้น หลังจากเรานำไปล้างแล้ว ควรจะต้องเช็ดหม้อในให้แห้งก่อนที่จะทำการสวมเข้าไปในตัวหม้อหุงข้าวนั้น และควรจะสวมรองเท้าทุกครั้งในการใช้และสัมผัสเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆ เพื่อความปลอดภัยของเรา หม้อหุงข้าวนั้นเป็นสินค้าที่มก.มีการกำหนดมาตรฐานเรื่องความปลอดภัยเอาไว้ การป้องกันไฟรั่วเป็นอีกหนึ่งหัวข้อที่มก.ได้กำหนดเอาไว้ โดยปลั๊กไฟของ หม้อหุงข้าวนั้นจะมีอยู่ 2 แบบ คือแบบ 3 ขา ซึ่งจะมีสายดินอยู่ในตัว สามารถป้องกันการไฟรั่วในตัวมันเองได้ ปลั๊กไฟแบบที่ 2 ก็คือปลั๊กไฟแบบ 2 ขา ในปลั๊กไฟแบบ 2 ขานั้นจะไม่มีสายดิน ฉะนั้นในมก.หม้อหุงข้าวนั้นได้กำหนดเรื่องกรณีปลั๊กไฟ 2 ขาไว้จะต้องมีจุดต่อสายดินที่ตัวหม้อหุงข้าว วิธีการก็คือเรานำสายไฟมาต่อเข้ากับจุดต่อสายดิน เพื่อในกรณีเกิดไฟรั่ว ไฟก็จะทำการไหลลง ไหลออกจากสายดินได้ ที่เราเห็นอยู่นี้คือจุดต่อสายดิน หลายๆคนมักสงสัยว่าไอ้ปุ่มน็อตที่อยู่ใต้รูหม้อหุงข้าวนั้นคือไว้ทำอะไร ก็ขอตอบว่าเป็นจุดสำหรับต่อสายดินเพื่อป้องกันการไฟรั่วในกรณีที่เครื่องใช้ไฟฟ้ามีใช้ปลั๊กแบบ2ขา โดยในปลั๊กของมันจะไม่มีสายดินอยู่ เพราะฉะนั้นเราต้องทำการต่อสายดินต่างหาก โดยวิธีการสามารถทำได้ดังนี้ โดย เราเริ่มจากการคลายน็อต เราคลายน็อตออกจากตัวของมัน และ เรานำสายไฟ ที่มีทองแดงเข้ามาพันกับ น็อต ดังนี้ และทำการขันน็อตกลับ ดังนี้ โดยปลายสายอีกข้างเราสามารถหาโลหะที่เป็นแท่งๆ ไม่ว่าจะเป็นไขควงหรือน็อตหรือตะปูนำมาพันเข้ากับตัวสายไฟ ดังกล่าว เราก็ค่อยๆพันไปเรื่อยๆ ให้มันแน่น เพียงเท่านี้ก็เรียบร้อยแล้ว หลังจากทำการต่อสายดินเสร็จ เราจะต้องทำการเสียบสายดินเข้ากับ สายที่เราต่อลงดิน โดยการทำตรงนี้ แล้วเราก็สามารถเสียบปลั๊กเครื่องใช้ไฟฟ้าต่อ เพียงเท่านี้ ก็เรียบร้อยแล้ว ที่นำเสนอไปทั้งหมดนั้นเป็นปัญหาที่มักพบบ่อยๆในหม้อหุงข้าวไฟฟ้า บางปัญหาเราสามารถแก้ไขและซ่อมแซมด้วยตัวเองได้ แต่ในบางปัญหาหากเราไม่ใช่ช่างผู้ชำนาญก็ไม่ควรแก้ไขด้วยตัวเอง เพราะจะต้องทำการตรวจสอบอย่างละเอียด ทั้งนี้เราควรใช้หม้อหุงข้าวหรือเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆ ด้วยความระมัดระวังเพื่อความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของเรา เท่านี้ครับ ขอบคุณครับ